เชิญค่ะ เชิญด้านหน้าเวทีเลยนะคะ เชิญถ่ายภาพร่วมกันนะคะ มีมีด้านบนไหมคะ อยากให้ขึ้นด้านบนสักหนึ่งแถวไหมคะ ขึ้นไหมคะ รบกวนรบกวนขึ้นด้านบนสักหนึ่งแถวขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่ทำการศึกษาค้นคว้านะคะ แล้วก็นำข้อมูลดี